มานะครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอีกเช่นเคยครับ ใหม่ล่าสุดของ Pokee ที่ร้านกำลังมีอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็น Pokee รุ่น แตนแตน Animal World คือสัตว์โลก <laughs> Animal World สัตว์โลกนะฮะ มีอยู่ 3 ตัวนะ ตัวนี้มี 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Eagle คือนกเหยี่ยว ต่อไปเป็น Lion Lion ก็คือสิงโตนะครับ ต่อไปก็คือ Cobra Cobra นี่เป็นไงงูเห่า
จองอางจองอาง
งูจงอาง Cobra นะครับ มีอยู่ 3 รุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Pokee Eagle Lion Cobra นะครับ เป็นของ Pokee นะ รุ่น Animal World Animal World นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า คุณไม้เวทอะไร อ๋อ บอกให้เห็นแล้ว มาเฉพาะเมตร8ใช่ไหม
แต่ไม่เป
เมตร 8เวท ML ML เนี่ยก็คือเป็น medium น่าจะเป็นเวท L นะถ้า
L L ขึ้นกลาง
L ขึ้น L ขึ้นบน L ขึ้นกลาง อ่ะ มาแกะตัว Eagle กันก่อน Cobra ไว้หลังสุด Cobra ไว้หลังสุด รู้สึกว่าสวย สวยเกือบทุกรุ่น แต่ผมชอบ Cobra มาก โอ้ อันนี้ Eagle เป็นสีฟ้านะครับ Eagle เป็นสีฟ้า ดูตรงนี้ครับ เป็นรูปเหยี่ยว ทำไมหน้าเหมือนอีแร้งเลยวะ <laughs> โอ้ สีฟ้าสวยมาก
ลายปีกนก
ไม่เอานะโบ เห็นแล้วไม่เอานะ อย่าเอานะ คันสีนี้นะ no โอ้ ถือไว้นะ ถือไว้นะ อย่าปล่อยนะ
อันนี้ลายปีกนก
อ๋อ เป็นลายปีกนก คุณไม้บอกลายปีกนก ลายปีกนก คือปีกนกนะครับ มีอะไรเขียนตรงแบงค์นี้บ้าง อ๋อ ตรงนี้จะเขียนครับ เอ๊ะ ตาเราเห็นแวบๆ ใช่ป่าวะ Eagle 180 นะฮะ แล้วก็เขียนว่า Pokee นะครับ Pokee 180 Eagle นะครับ หน้าเป็นนี่แหละครับ Eagle ครับ ขอดูตูด โอ้วันนี้ถ่วงมาให้เลยอะใส่ตูดเหล็กมาให้เลยนะฮะ ขอดูเนื้อแบงค์หน่อย ขอดูเนื้อแบงค์ เดี๋ยวให้คุณไม้หันหน้าสู้ไฟครับ หันหน้ามาทางแดดร้านหน่อยครับ ดูอีกคนนี่กำลังเห่อของใหม่ เห่อของใหม่ครับ ไปซื้อของบ้านม้ามาคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับเราจะรันยาวนะครับ ดูเขา <laughs> มา ช่อง Danny เขาสนุกสนานนะอย่าซีเรียสนะครับดูเพลินๆนะครับ นี่เนื้อแบงค์ตัวนี้ มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเลยนะ เนี่ยที่เขาบอกนะตรงนี้นะ นี่นะครับ บอกได้ไหมเขาทำออกมาทำไม
ได้
บอกได้คุณไม้บอกได้ครับเชิญ
เขา ไว้กันล็อก
ไว้กันล็อก
อืม
กันคันมันล็อกที่มันหุบท่อนมันไม่ลงแล้วนะ บางคนเขาไปตอกไอ้ตรงเนี้ย มันคือเอกลักษณ์เฉพาะของโปกีส่วนมากจะเท่าที่เห็นในคันตกกุ้งนะ
อืมมีอย่าง อื่นมันมีอยู่มี
คันตกกุ้งที่เห็นมันจะมีนี่ที่ผมเห็นอ่ะมันจะเป็นโปกีอันนึงแล้วก็ อะไรนะโนบิมอนสเตอร์ก็มี
โนบีใช่
นะครับเป็นตัวเนื้อแบงค์ข้ออย่างเงี้ยเป็นข้อๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเก็บด้านในยังสีฟ้าเลยเห็นไหม เนื้อแบงค์เป็นไง สวยสวย น้ำหนักนี่ ทั่วไปเลยนะ มาดู ตัวนี้คือตัว Eagle Eagle ก็จะมีปลายอยู่ที่ 0.5 มิลนะครับ4ท่อนระยะเมตร8นะครับ เก็บคันแล้วมันก็อยู่ที่52เซนนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่30กรัมนะ Eagle สีไหนอะวางบนกล่องให้ดูหน่อย สีฟ้าอย่างนี้นะสีฟ้าอย่างนี้นะครับ อ่ะชักคัน เวทเดียวกันหมดนะ เดี๋ยวเรา จะเอาตัวนี้ดีกว่านะตัวนี้ชั่งเวทให้ดูว่า
ใช่
เวทมันลงยังไงอ่ะปลายตัวนี้เป็นปลายแบริ่งสีทองนะครับโอ้ท่อนแรกก็เป็นสีฟ้าเลย ราคายังไม่บอกใจเย็นๆดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอบอกราคาก็จะปิดคลิปเรา <laughs> อ่ะท่อนที่2อ๋อท่อนที่2นี่เริ่มท่อนที่2จะมีขีบเงินอยู่ แล้วต่อมาด้วยสีฟ้าต่อเนื้อแบงค์เท่าที่เห็นด้วยสายตาตอนนี้มันเป็นแบบเกลียวนะครับ ชักต่อไปท่อนที่2ผ่านไปมาท่อนที่3ท่อนที่3ก็จะมีขีบเงิน ท่อนที่3นะครับจนมาท่อนที่4จะเป็นลาย ท่อนที่4คือด้ามที่จับนี่เป็นลายแบบนี้นะ ค่อยๆหมุนจ้า นี่นะครับ จับก่อน ขอลองจับแล้วลองเขย่าดู โอ้ย มันเหมือนนี่เลยปิกาซัส อ่ะผมเคยจับปิกาซัสมาก็จะบอกว่าเหมือนปิกาซัส ไม่อ่อนเหมือนพวก Type R ไม่อ่อนเหมือน DXR นะฮะ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนั้นเวทอ่อนเลย ตัวนั้นเวทอ่อน ตัวนี้จะมีความกระชับแน่นขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเวท UL ดูผมสะบัดปลายนะครับ กลางก็ขึ้นมานิดหน่อยกลางๆนะ ปลายอ่อน วัดได้ แน่นๆ เฟียบอยู่นะ ปลาย 0.5 นะครับ อ่ะ เรามาเฟียบใกล้ไมค์ติดอกกันหน่อย ห้ามโดนหน้านะ <laughs> ได้ยินไหม อ้าวเฟียบเฟียบครับเฟียบเฟียบอ้าวเฟียบอีกที อ่ะ แจ่ม ต่อไปเรามาใส่ตะกั่วกันหน่อย
เดี๋ยวขอดูสีอื่นมาก่อน
เอามาดูสีอื่นก่อน
ใส่ตะกั่วทีหลัง
เวทไว้ดูทีหลัง เวทไว้ดูทีหลัง
ต่อไปอ่ะ
ต่อไปเป็นลียง พูดเล่นไลออน <laughs> ไลออน คือสิงโต ถ้าลีโออ่ะ กระป๋อง35โอ้ยโฆษณาไม่ได้เดี๋ยวมันโดนช่องโดนแบน <laughs> โอ้ อันนี้ออกสี ทอง เอาทาบกับเสื้อดีกว่า เสื้อไม้สีแดง ตัวนี้จะเป็นสี ทอง ทองอม จะว่าเหลืองขี้ไม่ได้นะ <laughs> มันหลังหมดแล้ว คือมันสีทองอะเอาง่ายๆ เช็คดูที่ตูดทอง แล้วก็ตัดที่โลโก้ที่เป็นรูป
ไลออน
ตัวแรกดูนึกว่าลิงบาบูไม่ใช่ มันคือ สิงโต มันคือสิงโตนะ คือสิงโต ด้ามจับตรงนี้ผิวสัมผัสจะเป็นคล้ายๆผิวเปลือกส้มนะ ที่มันเป็นเกล็ดดำนี่นะ เนี่ยครับ สัมผัสดูมันจะมี texture ของมันนะครับ เนื้อแบงค์ ตรงนี้ก็จะเป็นลายขนนะ เมื่อกี้คือลายปีก ลายปีก ตัวนี้คือลายขนของสิงโตนะฮะ ตรงนี้ก็จะเขียนอะไรไหมอ๋อ เป็นโลโก้ตัวนี้เลย ลายอะไรเนี่ย นี่ครับ มีชื่อ Animal World ตามมาด้วยตัว P คือโปกี ตัวนี้เขียน Lion นะครับ ปลายนิ้วโป้งนะครับ ตามมาด้วยเมตร80โปกีนะฮะ ลักษณะสีโดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่ สวยอยู่ คือมันจะตอนนี้เราที่ร้านมีเฉพาะ 3 รุ่นนี้คือ Eagle Cobra Lion นะฮะ อ่ะ มาดูปลายท่อนแรก มาดูปลายท่อนแรกกัน นี่ bearing มาตรฐานตามด้วยสีของคันเลยนะ สีออกทองทองนะครับ มันคือทองทองเข้มกี่ท่อนนะ1 2 3 4 ท่อน เป็นคัน 4 ท่อนนะครับ 0.5 เช่นเดิมนะ ท่อน 1 ปลาย ต่อมาด้วยท่อน 2 ช่วยยืดหน่อย เดี๋ยวเราวัดแล้วคันจะหัก <laughs> ถ้ายืดไม่สุดนะ ท่อนที่ 2 ไป คือมันเป็นสีว่าง่ายๆมันเหมือนเหลืองมัสตาร์ด มันคือเหลืองมัสตาร์ดนะครับ แต่ด้วยที่ด้ามตรงนี้มันจะคือสีทอง ออกทองทอง ทองมุกมุก
ทองทอง
ตรงนี้ก็ออกทองทองนะครับ แต่มาด้วยเนื้อแบงค์ตรงนี้มันจะเป็นเหลืองมัสตาร์ด วิ่งจนท่อน 1 ท่อน 2 ท่อน 3 ท่อน 3 นะครับ เป็นเหลืองมัสตาร์ด แล้วก็ตามมาด้วยตัวนี้ครับ คันด้ามท่อนด้ามจับเป็นแดงมุก แดงเหลือบประกายเพชรนะครับ นะ เป็นลายขน ขอลองจับดู weight เดียวกันเลย weight เดียวกัน ML ครับ ML ML ขึ้น UL ขึ้นมาก็จะเป็น L ใช่ไหมไม้ L แล้วก็เป็น ML นี่ครับ 2ละนะ 2ละ สีฟ้า สี จะบอกว่าอะไรดีสีเหลืองมัสตาร์ดนะ เหลืองมัสตาร์ดด้ามจับสีทอง เอาหันหน้าสู้แดดหน่อยไหมแดดมาละอ่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Cobra โคตรชอบ ไม้ชอบเป็นผู้ชายสีม่วงนะครับ คุณไม้ครับ
สายเหลือง
<laughs> ไม้สายเหลือง Cobra Cobra ตัวนี้คือด้ามสีอะไรตูดก็สีนั้นใช่ไหมไม้
ใช่แล้ว
นะ เป็นตูดเหล็ก ต้องเรียกว่าตูดเหล็ก ตูดทองเหลือง ไม่ใช่ทองเหลืองคือเข้ามาเป็นตูดอลูนะ
อาลู น่าจะอาลู
น้ำหนักเดี๋ยวมันถ่ายไปด้านไหน เดี๋ยวเรามาชั่ง weight คันดูนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น Cobra ดูไม่น่ากลัว เป็นงูมังคุดอะงู violet อะ snake cobra cobra snake violet อะ สีม่วงนะ เป็นคันสีม่วงนะครับ ด้ามมันเหมือนจริงด้วยปีกาซัส
ใช่ไหม
คล้ายๆปีกาซัส weight พอๆกันเลย weight พอๆกันเลยนะฮะ ตัวนี้นะเป็นตัว Cobra นะครับ Cobra โดนตัดลิ้นไปนะครับ นะ ส่วนตัวแล้วชอบสีม่วงอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นลายเกล็ดงู ลายเกล็ดงูตรงนี้เขียนไหม
เขียนครับ
นี่ปลายนิ้วโป้งเขียน Cobra 180 Pokee นะครับ ตัวนี้เขียนว่าตัว P ปลายนิ้วโป้ง ดูที่ปลายนิ้วโป้งนะครับ นะ เป็นลายเกล็ดงูโดยรวม มาดูสีเนื้อแบงก์กัน อ๋อ ปลายขาว ทั่วไปก็เป็นปลายแบริ่งไปละ ตอนนี้นะ โปกีนี่ส่วนมากเป็นแบริ่ง นอกจากรุ่นประมาณไผ่ในตำนานตระกูลแบล็กโกสรุ่นแรกๆที่เป็นลายไผ่นะ ตัวนั้นไม่ใช่แบริ่งนะครับ โปกีไผ่ทองก็ไม่ใช่แบริ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่สังเกตว่าพวกไม่มีแบริ่งนี่
ก็ในสักเครือใช่ไหม
ซากุระ
ไม่มีแบริ่งไม่เลย
ตัวนี้นะครับ เป็นแบริ่ง แบริ่งที่เวลาเราลดลงไปแล้วมันจะไม่ไหลลงไปนะ ลองลดลงไปเหลือท่อน2ดิ เห็นไหม มันก็รออยู่ตรงนี้นะ มันไม่จมมุดลงไปหายเหมือนรุ่นก่อนๆนะ
นี่ที่เขาเคลือบที่เขาเคลือบแล้วนะมีตัวล็อก
ตัวนี้เขาจะมี ขยักขยักมันอยู่
มีล็อก ตัวล็อก
ตัวนี้ เลื่อนออกไป ตอนนี้มีผู้ชมอยู่ครับ1ท่านครับ1ท่อน2ท่อน สีม่วงนะ ท่อน1อันนี้ท่อน1ท่อน1มาท่อน2นะครับ มาท่อน2มาท่อนที่3 3นี่3แบงเกียว แล้วมาตอนท่อนที่4เป็นท่อนเกล็ดงูม่วงน่ารักน่ารัก so cute <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งเวทกันเลย ท้ายคลิปละท้ายคลิปละ เดี๋ยวใกล้บอกราคาละ ดูกันก่อนนะ อ่ะ มี3สี
แฝงตัวไหนฮะ
อ่ะ มาดู Cobra Lion Eagle 3สีนะครับ ม่วง ทอง ฟ้า โอ้โห สีสวยทั้งหมดเลยอะ เวท ML เวทคล้ายๆปีกาซัสถ้าใครเคยเล่น ปีกาซัสมันก็พอๆกับไวเพอร์นะ ถ้ามองในเรื่องถ้าไม่ละเอียดนะคร่าวๆเลยในเวทคร่าวๆ มันก็จะเป็น เวทคล้ายๆกันเลย sense ดีไม่ดีเดี๋ยวลองเอาตะกั่วใส่ดู แล้วก็ให้พัดลมมันพัดตะกั่วดูว่า sense มันขึ้นมือไหม เนื้อแบงค์โปกีมันโอเคอยู่แล้ว ราคาเท่าไหร่อะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ เดาๆนะ
1,590 บาท
1,590 บาทอะไปดูเวทกัน ทำไมราคาไม่แรงเลย
ไม่แรงครับไม่ ตอนนี้น่าจะไปไว
แข่งกับแคนดี้ได้สบายอ่ะ
น่าจะไปไวครับ
มาไม่เยอะด้วยดิ โบระวังเท้านะครับ เตรียม ค่อยๆยกค่อยๆยก เดี๋ยวรอดูมันต้านลมแล้วเซนมันขึ้นมือเราหรือเปล่านะ โอ้ยนางแบบเข้ากล้อง <laughs> อ่ะ ค่อยๆยกครับ เป็นไงบ้างไหม โอ้โห อันนี้ ตะกั่วยังไม่ตั้งกำลังจะตั้งมาดูครับ โค้งเรื่องโค้งลง action แล้วก็ดูนะไม่ต้องพูดถึงเลย1ท่อน1ท่อน2ท่อน3ท่อน4มาแบบตึงมืออยู่นะท่อน4ยังตรงๆอยู่นะ นี่ครับท่อน2ท่อน3ท่อน4โค้งสวย โอ้ weight ถือว่าโอเคเลย
จอบแล้ว
ลอยแล้วตะกั่วลอยแล้ว ฝรั่งบอกตะกั่วลอยแล้ว โอ้ action สวยเป็นไงบ้าง
ได้อยู่ ปลายอ่อน
ก็ไม่ได้น่วมนะ
ไม่นวมไม่นวม
ไม่น่วมนะแต่ปลายถือว่าอ่อนแล้วก็
ปลาย อ่อน
ลงตามส่วนลงตาม
อ่า
สเกลของเขาเลย
งาน คันจะแข็ง
ถ้าว่าไปมันจะเป็นโค้งสระอาไหม
ใช่
มันจะเทียบกับชิงหลิวไม่ได้เนาะคันตกกุ้งนะตกกุ้งมันต้องอ่อนนะ
แต่ถ้าวัด
โอ้วัดแน่นวัดแน่นอยู่นะดู
นะ วัดลอยเลย
อ่ะเดี๋ยวดู ไม้ถอยหน่อย เดี๋ยวดูไม้วัดนะเอาออกไปด้านนู้นหน่อย โอเค เดี๋ยวดูตะกั่วไม้นะเอาวัด เห็นไหม วัด ดูครับตึงๆวัดเบาๆตึงๆนะขอเจาะเข้าปากกุ้งแน่นอน
วัดเบาๆครับ
อันนี้แหละคือ Animal World Pokee Animalworld นะครับมาแค่ Eagle Lion แล้วก็ Cobra นะครับ3สีคือสีฟ้าที่คุณไม้จับแล้วก็จะมีสีม่วงแล้วก็สีทองส่วนเนื้อแบงค์จะเป็นตัวมัสตาร์ดแล้วก็ตัวสีม่วงอันนี้นะครับคือโปกีนะ 1,000 โอ้โหสวยสวย 1,000 เท่าไหร่500
90
1,590 บาท
90 บาท
1,590 บาทกับคันโปกีรุ่น Animal World นะฮะ ดู ให้คุณไม้ยก โอ้มุมนี้เห็นชัดเลย มุมนี้เห็นชัดเลยโค้ง action ลงสวยๆเลยตะกั่วลอยด้วยดึงดึงหน่อยดิดึงดึงหน่อย นี่แหละคือเวท ML ครับ ML คือมันจะสูงกว่า L หน่อยนะ
ใช่แต่ไปยังอ่อนเหมือนเดิม
แต่ปลายอ่อนเหมือนเดิมแล้วโค้งลงทุกส่วนนะ
ไปอ่อน มันจะเริ่มแข็งกันแต่
เอาลง Shopee ยัง
อย่างครับ
เดี๋ยวจะเอาลงให้พอดีถ้า YouTube ลงเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวเงียบครับมันครับ
เราก็จะลงขายใน Shopee นะครับ สั่งซื้อผ่าน ทาง Shopee ได้ พิมพ์เข้าไปว่าข้ามขอบฟิชชิ่งภาษาไทยนะครับ หรือว่าใครจะติดต่อผ่านทาง YouTube ลงไปดูใต้คำอธิบายนะครับ ว่าสนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนเบอร์ติดต่อไหนไลน์ไหนนะฮะ เข้ามาสอบถามได้ คอมเมนต์ข้างล่างได้ นะ 1,590 บาท ค่าจัดส่ง EMS 80 บาทนะครับ มีทั้งไปรษณีย์แล้วก็เคอรี่นะครับ นะ ไปแล้วครับ อยู่กันที่ข้ามขอบ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเอ่ย คุณไม้ เอาอะไรด
แน่ใจนะเดี๋ยวครับ
ี เอาลุงโอ คันตกกุ้งลุงโอ เจอกันคลิปหน้าไปก่อนครับ bye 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 สิ
บ๊ายบายค่ะ